สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสุมาลีสุกันธา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุมาลี และ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
โครงการโคกหนองนาโมเดลเกิดขึ้นได้จากความตระหนัก ในการจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อสืบสานศาสตร์พระราชาลงสู่การบริหารจัดการโคกหนองนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการพึ่งตนเองและก็เพื่อชุมชน ในส่วนของพื้นที่ตามทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน มีพระราชดำรัสว่าการแบ่งโซนพื้นที่เราจะแบ่งออกเป็น ในส่วนของโคก การขุดโคกคือมาไว้ปลูกพืชแล้วก็ให้มีนาส่วนหนึ่ง และก็มีพืชไม้ ไม้ผลไม้ดอกแล้วก็ปลูกไม้เจ็ดระดับ ระดับสูงระดับกลางระดับล่างระดับเรียพื้นดินและก็ในดินก็คือพืชผักที่กินหัว พอโรงเรียนอนุบาลสุมาลีของเราพื้นที่ตรงนี้เรา ได้จัดสรรตามโครงการโคกหนองนาของพัฒนาชมชุมชนนี่แหละ ก็ประมาณสามไร่กว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือหนองคือการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ทั้งในส่วนของหน้าแล้งเพื่อจะเอามาไว้ใจและก็ในส่วนของหน้าฝนก็รองรับน้ำได้ซึ่งจะมีความลึกประมาณสี่เมตรกว่าๆแล้วในส่วนของการบริหารพื้นที่เราจะมีคลองไส้ไก่เพื่อกระจายน้ำออกไปให้ความชุ่มชื้นให้แผ่นดินและก็ปลูกผักโดยที่เราจะลดพลังงานในการใช้แรงคนหดน้ำน้ำก็จะซึมกระจายไปให้พืชผักของเราได้เจริญเติบโตปลูกป่าสี่อย่างประโยชน์ห้าอย่างในส่วนของโรงเรียนก็ได้แบ่งโซนเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้คือลูกๆเราได้เห็นว่าความเมตตากรุณาต่อสัตว์ก็จะมีโซนมินิซูนแล้วก็เลี้ยงป่าใหญ่ในหนองป่าป่าที่เราจะเลี้ยงก็จะมีป่านิลป่าสำหรับใช้เป็นอาหารแล้วก็จะมีพื้นที่ของการทำนาแล้วที่โคกของเรานอกจากเราจะปลูกพืชยืนต้นแล้วที่ให้ร่มเงาพืชสำหรับเศรษฐกิจที่ทำให้เราร่มรื่นร่มเย็น และต่อจากนั้นก็จะมีซุ้ม ซุ้มของโคกหนองนาห้างโต้งเพื่อให้เราได้พักสำหรับการทำนามันฮ้อนนะเจ้าในหน้าฮ้อนเราก็จะมีการพักกันกินข้าวกลางโต้งแล้วต่อไปก็จะเป็นในระหว่างร่องร่องนาร่องน้ำไส้ไก่ก็จะมีการเลี้ยงป่าเลี้ยงป่าตัวน้อยเพื่อที่จะจะบริบาลแล้วก็นำมาใส่โคกหนองนาและในส่วนของแฮมโซนหนึ่งก็จะเป็นไม้ไม้ผล ไม้ผลก็จะเป็นบักกล้วยบ้านเฮาเป็น เป็นบักกล้วยเต้ เอ่อในส่วนของระหว่างต้นที่มันมีที่ดินพอจะว่างเราก็จะปลูกพืช พืชสมุนไพร ไว้ตามใต้ต้นคือพอต้นไม้ไม้กลางระดับกลางได้น้ำต้นไม้สมุนไพรผักพืชผักสวนครัวก็ได้น้ำไปโดยเจ้า เราจะประหยัดพื้นที่ แล้วในส่วนของโคกหนองนา นอกจากที่จะมีการศึกษาดูงานจากชุมชนจากผู้สนใจจากนักเรียนนักศึกษาสถานศึกษาเราก็ยังมีมีการบริการ ในส่วนของร้านน้อยๆนะฮักก็สุสุมาลีคาเฟ่ ก็จะมีการบริการน้ำดื่มกาแฟรสชาติดีๆเจ้าเนาะในโอกาสการเปิดโครงการโคกหนองนาของโรงเรียนอนุบาลสุมาลีซึ่งได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ทางโรงเรียนก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าพระราชโพธิวรคุณท่านเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและก็ในส่วนของประธานผู้สูงอายุท่านแม่ครูอินแก้วชัยศรีท่านก็ได้ให้การสนับสนุนรวมทั้งท่านนายกสุรศักดิ์โอสถิพรซึ่งอดีตท่านก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดโครงการโคกหนองนาของโรงเรียนอนุบาลสุมาลีขอบพระคุณเจ้า